ปริญ ปริญ TV
โอ้โหสวยงามมากเลย ตอนนี้เราอยู่ Market Village Hua Hin นะคะ เราหลังจากว่ายน้ำนะคะ หิว จะมากินพิซซ่าคอมพานี ดูอะไรคะ ดูอะไรคะ อุ้ยมีสัตว์ขี่ด้วย แต่รู้สึกว่าเขาจะเอาเข้าคอกอยู่นะ ยังไม่เปิดให้ใครขี่เลย อ๋อมีพี่เขาขี่อยู่ โอเค เดี๋ยวเรากินพิซซ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปขี่ไหมจะไปขี่ไหมโอเค เดี๋ยวกินพิซซ่าเยอะนะ
ขี่คล่องแล้ว
ขี่คล่องแล้ว โอเคไป
ตอนนั้นเคยชนไปครั้งหนึ่ง
เหรอ
เกือบชนไปครั้ง
เหรอ นี่เราเข้าร้านพิซซ่า แล้วนะครับ
คนก็
นี่เจอ ทีมงานเรานั่งอยู่ พิซซ่า ตอนนี้เราอยู่กันที่พิซซ่าคอมพานีนะครับ ที่ Market Village Hua Hin นะครับ นี่เรามากินพิซซ่ากัน
เบื่ออาหารทะเลแล้ว
นะครับ พักกินอาหารทะเลก่อนใช่ไหม เรามากินอาหารอิตาเลียนมั่งนี่ ของปินปินพิซซ่ามาแล้ว แล้วก็อะไรนะ
Chicken
chicken stick
อ่า
โอเคค่ะ ของปินปินเลย
Chicken อยากกิน chicken
อยากกิน chicken ระวังร้อนนะคะ
ร้อนร้อน ไม่ร้อนมากไม่ร้อนมาก
โอเค
อะไรพี่ไก่ ไก่หมูหมู
ไก่
chicken หมู หมูโกยโกย
มาอีกแล้วนะครับ สปาเกตตี้ผัดขี้เมาไม่ใส่พริกนะครับ ของน้องปินปินเลยเนี่ย
ใช่เหรอ ใช่
ใส่ไส้กรอกด้วย
มะเขือเทศมันเหมือนมี มันเป็นมะเขือเทศ
มาอีกชุดแล้วนะครับ ชุดไก่นะครับแล้วก็
มะเขือเทศบด
ปลาทอด แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับ น่ากินไปเลยลุย โอ้ยปิน อร่อยไหมเนี่ย สุดยอดเลย อยากกินสปาเกตตี้ใช่ไหมกับพิซซ่าใช่ไหมคะ นี่ มาอีกหนึ่งอย่างนะคะ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะครับ อันนี้ของอาม่า
อันนี้ของหนูนะของหนูนะอย่าไปแย่ง
มาแล้วพิซซ่าจานหลักเรานะครับ พิซซ่าแฮมปูอัด บางกรอบ สุดยอดเป็นมาแล้ว มาแล้วพิซซ่าขอบ extreme นะครับ หนานุ่ม โอ้โห สุดยอดเลย ไม่เผ็ดเหรอ โอ้โห สุดยอดอ่ะ
โอ้โหเป็นหัวหน้าห้องได้แล้วสิ วันนี้ยังไม่ยอมใส่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Shoe fly shoe, flies in the
Milk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.